สวัสดีครับผมนิรันดร์นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวแพล้น MB-01 นะครับตาม request ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านบอกว่าคุณนิรันดร์ช่วย รีวิวการใช้งานหรือว่าการทำงานของตัว MB-01 หน่อยนะครับจริง ๆ MB-01 มันมีหลายเวอร์ชันนะถ้าพูดถึงนะครับมีแบบ1เฟสแบบ3เฟสแบบ full option ที่มีสกรูปูนด้วยนะครับแต่ตัวนี้นะครับที่ผมสวิตช์อยู่เนี่ยเป็นตัวที่จะส่งที่เมืองมหาสารคามนะครับของเฮียเสกนะครับชุดนี้จะเป็นชุด3เฟสนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกก่อนนะครับนี่ก็คือรีโมทนะฮะ เดี๋ยวผม กดสตาร์ทเลยแล้วกันกด A นะครับ ให้ช่างเขาตั้งสายพานไปนะครับช่าง ตั้งสายพานได้เลย ส่วนผมจะรีวิวในส่วนของโครงสร้างให้ดูนะครับโอเคมาดูได้เลยครับตัวนี้จะเป็นสายพานแบบ บั้ง3ชั้นนะครับบั้งเขา3ชั้น แล้วก็ผมก็จะมีตัวบังคับสายพานด้วยนะครับอยู่4จุดนะครับบังคับสายพานให้4จุด ส่วนเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กรางนะครับผมเหล็กรางหน้า5นิ้วนะครับที่ผมทำอยู่นะครับผมไม่ได้ลดสเปคนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเหล็กรางแข็งแรงแน่นอนครับผมในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ก็คือตัว load cell เซ็นเซอร์รับน้ำหนักนะครับผมใช้ตัว ที่มีเกรด CE Mark นะครับก็คือเป็นเกรดที่สามารถที่จะได้รับมาตรฐานของยุโรปนะครับ CE Mark ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับค่ารับน้ำหนักจะแม่นยำ โอเคครับในส่วนของโครงสร้างนะครับผมใช้เหล็ก H-beam 100 x 100นะครับทำโครงสร้างนะครับดังนั้นโครงสร้างแข็งแรงแน่นอนนะครับรับประกันได้เรารับประกัน3ปี5ปีได้เลยนะครับส่งต่อยันรุ่นลูกรุ่นหลานได้เลยนะครับ10ปี20ปีสบายมากนะครับผมไม่ได้ลดสเปคเรื่องของเหล็กโครงสร้างนะครับมาดูได้เลย แล้วถ้าเหล็กโครงสร้างผมจะทำเป็น footing เป็นกรอบเลยนะครับดังนั้นงานฐานรากเนี่ยจะติดตั้งง่ายมากไม่ได้เป็นขาตั้งที่แบบว่าจะต้องทำตอหม้อเป็นจุดๆนะครับผมดังนั้นถ้าสามารถจะเทฐานแผ่นเรียบร้อยเลยแล้วก็รอให้ผมไปวางได้เลยนะครับนั่นเองข้อดีของตัว ทำ footing แบบนี้นะแต่ข้อเสียคือ ต้นทุนสูงครับเพราะว่า ใช้เหล็กโครงสร้างเป็น H-beam ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือผมยอมที่จะมีต้นทุนสูงขึ้นแต่ให้มันแข็งแรงก็คงทนนั่นเอง นี่จะเป็น H-beam ครับ ตัวยุ้งนะครับยุ้งตรงนี้จุประมาณ 5,500 กิโลนะครับก็คือมิกทีละ3ขีด ก็จะสบายส่วนตัวยุ้งนะครับผมจะใช้ เหล็ก4มิลนะครับผมแบบ4มิลนะก็คือเหล็กแผ่นเรียบนะครับ4มิลนะครับทำตัวยุ้งขึ้นมานะครับ ความกว้างของยุ้งนะครับอยู่ที่3เมตร20นะครับความสูงประมาณ2เมตร60เซนนะครับ ความกว้าง3เมตร20นะครับความกว้าง3เมตร20ดังนั้นรถตักที่ช่วง2เมตร40อะไรอย่างเงี้ยสบายๆเลยรถตักตั้งอยู่ก็รับได้ครับเพราะมันกว้าง3เมตร20นั่นเองครับ ถัดมานะครับในเรื่องของมอเตอร์ครับผมก็จะมีมอเตอร์จุดที่เป็นมอเตอร์สั่นนะครับ กรณีที่ต้องการให้หินทรายที่ติดค้างอยู่ในถังนะครับ ออกมาให้หมดนะครับ เราก็จะติดให้ด้วยนะครับตัวนี้ใส่แถมฟรีนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น มอเตอร์ของยี่ห้อมิตซูนะครับ3แรงนะครับผมเราใช้แบรนด์ระดับ โลกนะครับผมก็คือใช้มิตซูเลยนะครับที่เกียจมีปัญหาเรื่อง service หรือว่า หน้างานหยุดชะงักอย่างเงี้ยเราต้องการให้ งานของลูกค้า run ได้ต่อเนื่องไปเลยนะครับผมแบบ smooth smooth ด้วยนะครับ ระบบมอเตอร์เนี่ยผมมีหัว gearbox ให้ด้วยนะครับ เราใช้เป็นระบบเกียร์นะ ซึ่ง แน่นอนว่าเป็นระบบที่ ดีกว่าโมเล่แน่นอนนะครับ เป็นระบบที่ใหม่ แล้วก็ค่อนข้างมีเสถียรภาพนั่นเองนะครับ ในส่วนของ control นะครับผมเราก็จะมีระบบ manual นะครับผมก็คือคนตักรถลงมากดที่หน้าตู้นั่นเองนะครับผมสามารถกดที่หน้าตู้ได้นะครับ ผมจะมีตู้ control ด้วยแล้วก็ตู้โหลดน้ำด้วยนะครับ ตู้โหลดน้ำก็เคยเห็นคลิปหลายๆคลิปผมไปแล้วนะครับผม ตัวนี้ตู้ control นะครับกำลังจะเริ่มใช้งานนะครับ เราก็แค่เปิดเบรกเกอร์ครับ ทุกอย่างเราจำให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ หน้าที่ของลูกค้าคือใช้มันได้เลยแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องมากังวลอะไรครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ on call โทรมาสอบถามเราได้นะครับ เปิดเบรกเกอร์ขึ้นมาครับ เปิดเครื่องครับ ทำไมผมถึงใช้จอรุ่นนี้ เพราะว่าจริงๆผมมีpanel control ด้วยนะ ที่เป็นแบบเสียบเข้าตู้ผมว่ามันเป็นแบบอุตสาหกรรมเกินไปแล้วก็ใช้งานยากนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ เปิดปุ๊บ ตัวเลขลงศูนย์ตัวเลขลงศูนย์คนขับรถตักของขึ้นเลยนะครับ ผมตักของขึ้นปุ๊บ ตรงหน้าตู้นะครับ เราเปิดเครื่องมาดูแรงดันด้วยนะครับ ถ้าแรงดันมันตกนะ180 190เนี่ยสายพานจะไม่หมุนนะครับ เพราะว่าแรงดันไฟตกนั่นเองนะครับ เราจำเป็นต้อง หาตัวที่เป็นตัวรักษาระดับแรงดันมาช่วยนะครับ แต่ถ้าระบบ3เฟสเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่จะมีปัญหาในเรื่องของตัว1เฟสมากกว่าครับ ตู้นี้ของงานเฮียเสกเนี่ยเป็นแบบ3เฟสนะครับ การใช้งานนะครับง่ายๆเปิดเบรกเกอร์ดูระดับไฟดูว่า ไฟแสดงผลมันพร้อมหรือยังถ้าไม่พร้อมก็คือน้ำหนักไม่ลงศูนย์เนี่ยให้กด zero นะครับ ให้กด zero ด้วย แต่ตอนนี้ลงศูนย์แล้วนะครับ โอเคนำของขึ้นสายปุ๊บกดสตาร์ทได้เลยครับ สายพาน ก็จะลำเลียงหินทรายขึ้นเข้าสู่รถโม่นั่นเองนะครับผม สตาร์ทครับ